สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะได้มาแสดงสาธิตวิธีการเอาจักรยานยนต์ขึ้นท้ายรถกระบะนะครับ ชุดที่เตรียมมาก็ต้องเป็นชุดที่รัดกุมหน่อยนะครับ เสื้อก็พร้อมที่จะเปื้อนเสื้อเปื้อนๆขาดๆก็ได้ครับกางเกง แต่ไอ้ขาสั้นของผมตัวนี้ขาบานไปหน่อยครับ เราก็จัดล้อเลย ล้อหน้าให้ตรงไว้ก่อน นะจัดล้อหน้าให้ตรงไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ล็อกคอเลยครับ เอื้อมมือมาล็อกคอ นะมือขวาหรือมือซ้ายจับตะเกียบตามแต่ถนัดนะครับ ตะเกียบล้อหน้านี่แหละ นี่นะก็จะมีอยู่ยักแย่ยักยันอยู่หน่อยหนึ่งไอ้ตรงที่ไอ้ขากางเกงมันบานนะครับ ไอ้ที่พักเท้ามันไปขัดอยู่ <laughs> ก็เลยดันไม่ขึ้น ยักแย่ยักยันก็อยู่พักหนึ่ง นะครับ จนต้องปลดออกได้ ถึงจะเอาขึ้นไปได้ เอาขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนพักอยู่พักหนึ่งนะครับ เพราะว่าชราภาพมากแล้วนะครับ หายใจสักหน่อยหนึ่ง <laughs> แล้วก็พยายามจัดล้อหน้าให้ตรงๆหน่อย หายใจก่อนหายใจก่อน จัดล้อหน้าให้ตรง ปึ๊บมาด้านหลังเลยครับ จับแฮนด์นะครับ จับแฮนด์แล้วก็จับที่ไอ้อะไรนะ ไอ้กันหงายหลังอะที่จับกันหงายหลังอะ ยกขึ้นไปในระดับหนึ่งก่อน ให้มันค้างอยู่ แล้วก็ จับล้อหลังอีกทีนึง แล้วพร้อมกับจับไอ้ที่กันหงายหลังผมเรียกถูกปะเนี่ย นั่นแหละ มันก็จะขึ้นไปได้พอดี แล้วก็ค่อยเอาขาตั้งเนี่ย ตั้ง นะครับ ซึ่งตอนที่กำลังจะเอาขึ้นนี่ห้ามเอาขาตั้งขึ้นก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไปขัดกัน อันนี้ทำเป็นมาลูบท้ายรถ ท้ายกระบะ จริงไม่ใช่อะไรแล้วครับ พักเหนื่อย เอาเช็คดู เอาเช็คดูสิ ลองขึ้นไปจัดท่าจัดทางก่อนว่า ไอ้ มันควรจะไปอยู่ทางไหน กระบะจะปิดได้ไหม ลองเช็คระยะดูก่อนนะครับ อันนี้ผมว่าปิดไม่ได้นะ ไม่เข้า <laughs> อันนี้ไม่เข้า มันต้องขยับไอ้อะไรนะไอ้ล้อหน้าเนี่ยไปทางขวาเลย ขวาสุดเลย แล้วก็ไอ้ล้อหลังก็มาทางซ้ายสุดเหมือนกันนะครับ ยกไปยกมาคอนไปคอนมาจนได้แหละครับ เอาให้สุดแล้วกัน นะล้อหน้าอยู่ขวาสุด ล้อหลังอยู่ซ้ายสุดนะครับ ให้มันเฉียง ไอ้ส่วนวิธีการมัดนี่ก็แล้วมันก็แล้วแต่เรื่องของใครของมันนะครับ ว่าจะมีวิธีการมัดยังไงให้อยู่ นะครับไอ้เรื่องมัดนี่เราจะไม่เน้นเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องง่ายๆทีนี้ลองดูอีกทีนึง ปัง